สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังติดตามใน CAMPZZZ นะครับ อันนี้จะเรียก CAMPZZZ หรือว่า CAMPZZZ ก็ได้นะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเกมกันบ้างครับ เพราะว่าหลายๆคลิปนี้เราพูดถึงเรื่องดราม่ากันเยอะพอสมควรแล้วก็หลายคนเริ่มเบื่อแล้วเฮ้ยทำไมพี่แบบต้องพูดแต่เรื่องดราม่าคือผมได้ติดตามเพราะแบบว่าคืออยากฟังแบบแนวเกมอยากเกมอะไรอย่างเงี้ยคือน้องครับ คอนเทนต์เกมคือพี่ทำเยอะแล้ว <laughs> แต่นี่คือเพิ่งคิดสดๆร้อนๆนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาลองไปคิดช่วงแบบช่วงยุค PS3 กับยุค Xbox 360 ซึ่งในยุคนี้ครับมันเป็นยุคที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาแบบประณามแล้วก็บ่น Capcom นี่คือเป็นบริษัทเกมญี่ปุ่นที่ ทำไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในยุคนั้นครับ เพราะว่ามันขายแต่เอากำไรแล้วก็ คือพูดง่ายๆครับ Capcom ในสมัยก่อนเนี่ยมีคนบ่นเหมือนกับโคนามิในยุคนี้แต่ว่ามันไม่ถึงมีขนาดแฮชแท็กเพราะว่ายุคนั้น พวก Twitter ยังไม่เกิดเลยนะฮะซึ่ง Capcom นะครับทำการตลาดแบบว่าเน้นที่กำไรเป็นหลักแล้วก็มันกลายเป็นความผิดพลาดของผู้จัดจำหน่ายครับไม่ใช่แค่ Capcom อย่างเดียวครับ Activision แล้วก็พวกค่ายเกมอื่นๆที่โอ้โห มันจะสูบเลือดสูบเนื้อพวก Gamer ให้ Gamer ต้องเสียเสียเสียแล้วก็เสียพวกเสียค่าต่างๆเสียอะไรอย่างนี้มากมายครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องความผิดพลาดของผู้จัดจำหน่ายเกมที่ควรรู้ครับว่ามันมีอะไรบ้างครับเชิญชมกันเลย อย่างแรกครับก็คือมองที่ผลกำไรมากกว่าสิ่งที่แฟนเกมต้องการครับคือผลกำไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าเวลาเราจะลงทุนอะไรครับเขาจะดูความเป็นไปได้แล้วก็เอาความเป็นไปได้เนี่ยมันไปลงทุนแล้วมันก็จะได้เงินงอกเงยครับซึ่งวิธีนี้ครับกันใช้ได้หลายพวกแบบหลายอย่างเลยพวกหลายธุรกิจไม่ว่าจะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ธุรกิจพวกเปิด ร้านต่างๆขายครีมขายนู่นนี่นั่นขายโอ้ยขายเต็มไปหมดไม่ใช่ขายตูนนะพอไม่ใช่อย่างนั้นคือมันเป็นธุรกิจมันสามารถใช้ได้แทบจะทุกธุรกิจครับแม้แต่เกมก็สามารถใช้ได้ด้วยครับแต่ปัญหาก็คือเกมหรือว่าพวกเพลง หนังมันเป็น แนวศิลปะครับคือคนเล่นเนี่ยมันมีอารมณ์ในการเล่นมันมีความติดมันใช้ศิลปะแล้วสิ่งที่ต้องการก็คือพวกแฟนๆเนี่ยนะ เขาแบบ รู้สึกว่าไอ้หลังๆมามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันหายไปไหนความรู้สึกมันอะไรอย่างเงี้ย คือ เวลาเราดูผลกำไรเนี่ยเราก็จะดูพวกยอดขายแล้วก็แนวแล้วก็ เยอะๆ คือส่วนใหญ่เนี่ยพวกอย่าง Capcom เนี่ยเขาชอบดูผลกำไรมากกว่าแล้วดูอย่าง Rockman สมัยนี้ดิเนี่ยไม่มีแต่พวกของเล่นคือ Rockman ตอนนี้กลายเป็น Capcom ไม่ยอมพูดถึงอะมันหายไปเลยอะ หายไปแบบปลิดทิ้งเลย แล้วก็พวกเกม Resident Evil ภาค 4 ภาค 5 ภาค 6 ภาค 4 นี้เป็นภาคที่ปฏิวัติวงการเกมก็คือมันมีการยิงโดยใช้ ยิงผ่านไหล่คือเป็น third person shooting แต่ว่าพอมาภาค 5 ภาค 6 เนี่ย มันกลายเป็นเกมยิงซอมบี้ที่มันไม่มีความหลอนอะไรเลยครับ คือเราแบบโอ้โหเจอแล้วก็ยิงปุ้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 งมันไม่มีการหลบ มันไม่เหมือนพวกภาคก่อนๆ เลยกลายเป็นว่าเกม Resident Evil ภาค 5 ภาค 6 นั้น คือโดนกระแสตอบรับแบบค่อนข้างไม่ค่อยโอเค คือภาค 5 เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยโอเค แต่ว่ามันแค่กลุ่มเล็ก เพราะว่าตัวเกมภาค 5 เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้ว มัน action มัน action จริง ๆ มันมีความมันแต่ว่าพอมาภาค 6 เนี่ยมันรวมมันแบบแสดงมากเกินไป มันครึ่งครึ่งกลางๆ เลยมันกลายเป็นภาคที่ห่วยแตก อันนี้คือสิ่งที่ Capcom เนี่ยเจอแล้วก็ มัน เจอหลายแบบ แล้วก็บางที Capcom เนี่ยก็ไปทำเกม Devil May Cry ซึ่งเกม Devil May Cry ภาคใหม่ที่ Ninja Theory เนี่ยเขาสร้างเนี่ยมันเป็น Devil May Cry ที่ดันเต้เนี่ยคล้ายๆแบบแนวแนวกุ้ยๆหน่อยนะครับ มันไม่เท่แบบผมยาวมันไม่ใช่ คือพูดง่ายๆคือมันไม่ใช่เกม Devil May Cry อย่างที่เรารู้จักกันนะ อันนี้คือเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในช่วงยุค PS3 กับ Xbox 360 คือมันเป็นยุคที่ Capcom มันอยู่ตรงจุดแบบจุด down จุดลงเหวอะแต่ว่าพอตอนนี้นี่ Capcom เริ่มแบบฟื้นตัวขึ้นแล้ว เพราะว่าเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่ต้องการเนี่ย พวก Gamer ต้องการคืออะไร แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปครับว่า Capcom มันมีวีรกรรมอีกเยอะนะฮะ ต่อไปครับ ออกเกมบ่อยเกินไปครับ คือมันไม่ได้ออกเกมเป็นรายปีไง เพราะว่า มันแบบโอ้โห เยอะ อย่าง Call of Duty อย่างนี้ Call of Duty เป็นเกมรายปีที่ออกเยอะเกินไปนี่คือต้องใช้คำว่าพูดว่าเยอะเกิน คือเยอะเวอร์ๆแล้วก็เยอะโดยที่ไม่แคร์ Gamer ด้วย คือ Call of Duty เนี่ยมันออกเยอะแล้วปัญหาที่ตามมาคือเวลาเราเล่นโหมด multiplayer นะครับ ถ้าสมมุติว่าภาคใหม่ออกมาเนี่ย ภาคเก่าเนี่ย คนที่กำลังเล่นในภาคนี้อยู่ แล้วมันหนีไปภาคใหม่หมดเลยทำให้เกมของภาคเก่าเนี่ยเวลาเล่น multiplayer มันไร้ค่าคือมันไม่มีใครเล่น ยกเว้นพวกซีรีส์ Black Ops ซึ่งซีรีส์ Black Ops เนี่ยภาคเก่าคนก็ยังเล่นอยู่ เพราะว่า เหมือนว่าเป็นเกม Call of Duty ของ Multiplayer ที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ จริงๆ แล้วก็พออย่าง Call of Duty มันออกเป็นรายปีอย่างเงี้ยเพราะมันจะรู้สึกว่ามันจะเริ่มตันครับ มันไม่รู้จะคิดอะไรไง เพราะว่าอย่าลืมครับ หัวสมองคนเนี่ยมันไม่ได้แบบว่า โอ้โห คิดพึ่งได้แล้วก็ทำให้มันโอเค แล้ว Call of Duty เนี่ย เวลาเขาทำอะไรเงี้ยเขาดูที่ยอดขายครับ พอดี Advanced Warfare โอ้โห ยอดขายโคตรดีเลย เลยทำเป็นแนวอนาคต แล้วมันทำเป็นแนวอนาคตติดต่อกันถึง 3 เกมก็คือภาค Advanced Warfare แล้วก็ Black Ops 3 แล้วก็ Infinite Warfare แล้ว 3 เกมเนี่ยมันซ้ำกันเลยทำให้เกิดวิพากษ์วิจารณ์ เรื่อง Infinite Warfare โอ้ยธีมเกมอนาคตอีกแล้วเหรอทำไมมัน เลยย้อนเป็น World at War ไม่ใช่ World War at War World War 2 ทำให้ Call of Duty เนี่ย หลังๆมาแบบเริ่มสนใจแฟนๆแล้ว คือตอนเนี้ย การอีกออกเกมบ่อยเกินไปนะ เราต้องดูฐานแฟนๆด้วย เพราะว่าฐานแฟนๆเนี่ยเขาต้องการอย่างนี้ ต่อไปครับ อันสุดท้ายครับ คือความผิดพลาดของผู้จัดจำหน่ายเกมที่ควรรู้ ก็คือเอากำไรจาก Gamer มากเกินไป ก็อย่างตอนแรกครับเราพูดถึง Capcom แล้วก็มันมีวีรกรรมอีกอันนึง มันก็คือเกมส่วนใหญ่ของ Capcom เนี่ยมันขาย DLC แบบเกลื่อนเวอร์ๆแล้วก็แยกกันแบบซอยยิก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 ไปยิกมายิกหน้ายิกหลัง เลยกลายเป็นว่าเกมของค่าย Capcom เนี่ยที่เห็นชัดที่สุดเรื่อง DLC แบบโอ้โหเยอะเกินไปปะคือเกม Resident Evil 7 เป็นเกมสยองขวัญที่ดูแล้วโอ้โห คือตัวเกมอ่ะมันมีความสยองมันก็โอเคมันดีเอาจริงๆคือเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยนะแต่ปัญหาคือ DLC ที่มันแยกย่อยแยกอะไรเงี้ยคือปัญหาที่อย่างเงี้ยเพราะว่า อย่างนี้ครับ DLC ที่เราออกแบบซอยหั่นเพื่อต่ออายุเกมครับเพราะว่าคนบางคนเนี่ยเขาแบบซื้อเกมแล้วพอน็อกจบก็เอาเกมนั้นไปขายมือสองหรือว่าเอาไปวางไว้บนหิ้งแบบว่าอุ้ยตูเล่นเกมนี้จบเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ DLC พอแบบ หั่นเยอะๆทำให้มันต่อเวลาเกมมากขึ้น แต่ว่า DLC ยังไม่เท่าไหร่ นี่ครับกาชาปอง อาจจะงงกาชาปองคืออะไรกาชาปองก็คือ มันเป็นระบบแบบสุ่มอะสุ่มไอเทม เราจ่ายเปิดกล่องปุ๊บนั่นแหละนี่คือกาชาปองครับ ส่วนใหญ่มันจะเจอในพวกเกม Free to Play แต่ว่ามันลามไปถึง Call of Duty อีกแล้ว Call of Duty นี่คือนอกจากว่ามันจะมี Season Pass ถึง 4 ตัวด้วยกัน และมันได้ Season Pass 4 ตัวคือ DLC 4 ตัว แต่ว่าซื้อแบบ พวก DLC ฟรีได้ ครบทั้งหมดถ้าเราซื้อ Season Pass แล้วยังมีกาชาปองก็คือ Supply Drop อันนี้คือ Call of Duty เขาจะเรียกว่า Supply Drop นะฮะ แล้วมันเยอะ แล้วพวกแบบโอ้โหอาวุธใหม่ๆโอ้โหจิ๊กจ้อยสุดยอด มันไปขายแบบ มันไปอยู่ใน Supply Drop คนก็ซื้อใหญ่ แล้วมันก็บ่นบ่นไปบ่นมา มันเป็นปัญหาหลักเลยนะของ ความผิดพลาดของผู้จัดจำหน่าย เพราะบางทีไอ้พวก supply drop มันก็มากเกินไปนะ อันนี้ก็ฝากให้กับทางผู้จัดจำหน่ายที่แบบควรรู้แล้วก็ฝากให้ทุกๆคนที่อยากรู้ว่าแบบมันความผิดพลาดอะไรวะของผู้จัดจำหน่ายก็อยู่ในคลิปนี้เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วครับ ก็อย่าลืมติดตามเพจ Facebook ครับ facebook.com แล้วก็ /campzz นะครับ สามารถคุยกันได้คุยแบบตอบคำถามเรื่องเพิ่ง Play 4 เรื่อง Xbox นะครับ ก็ว่ากันไป แต่ว่า Xbox เนี่ยเราจะไม่ค่อยพูดถึง เพราะว่าเราไม่ค่อยเล่น Xbox เท่าไหร่นะฮะแค่แบบว่าจับนิดๆหน่อยๆเอง คลิปนี้ก็ลากันแล้วครับ สวัสดีครับ